นี่คือความรู้สึกของคนที่ได้ฟังเพลงเพื่อนแท้มีอยู่จริง
ตรงคอนเซปต์ชีวิตมากค่ะ
ฟังแล้วนึกถึงเพื่อนเลยอยากส่งให้เพื่อน เพราะว่าเพื่อนกำลังเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เลย
ส่วนผมก็เจอมากับตัวแต่ว่าก็ยังดีที่แบบมีเพื่อนตามเพลงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเหมือนเพื่อนให้กำลังใจแบบก็โอเคเลยครับ
คิดถึงเพลงเก่าๆเลย ต้องกลับไปฟังอีกรอบเลยค่ะ
ยุคเนี้ยมันจะเป็นเพลงที่สื่อสารแบบว่าตรงๆบอกกันตรงๆเลยว่าเออรู้สึกอย่างนี้นะอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบไม่ได้ยินกลิ่นนี้มานานมากครับผมสื่อแบบตรงๆ ไม่มีอ้อมค้อมไม่มีเหมือนกับทิ้งสัญลักษณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นครับผมเลยรู้สึกชอบครับ
เต็ม10ให้กี่คะแนนครับ
ผมให้ 9
แนะนำเลยค่ะ ตรงคอนเซปต์ชีวิตมากค่ะ ติดตามกันเลย
แนะนำให้แบบลองไปฟังนะครับแบบมันตรงใจจริงๆครับแล้วก็ฟังแล้วแบบรู้สึกว่าต่อให้แบบไม่มีใครอ่ะอย่างน้อยก็มีเพื่อนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ใครที่เจอความรักที่ไม่ดีมาอย่าลืมว่ายังมีเพื่อนที่อยู่ข้างๆหันไปดูคนข้างๆก่อนคนที่รักเราจริงๆลองไปฟังเพลงนี้ดูค่ะ
สำหรับเพลงใหม่พี่วิทย์นะครับผมก็ฝากกันด้วยครับ และสำหรับใครที่แบบชื่นชอบแนวพวก 2000 อย่างที่หลายคนคิดถึงก็ฝากไปฟังเพลงใหม่พี่วิทย์ไฮเปอร์ด้วยนะครับ
โบราณว่าไว้ผู้หญิงไม่ไรจะไปผู้ชาย